ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาโลกออนไลน์แชร์คลิปหรือไม่ใช่ฮะวิจารณ์เหตุการณ์ ซึ่งมีคนเข้าไปตั้งกระทู้ในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ระบุถึงพฤติกรรมของดาราชายคนหนึ่งทำตัวไม่เหมาะสมอันนี้ข้อกล่าวหาว่าไปแซงคิวชาวต่างชาติ ใช้ชื่อกระทู้ว่าไปต่อใบขับขี่แต่เจอกับดาราและพฤติกรรมที่อาจไม่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่ระบุว่า
เรื่องราวเกิดขึ้น สิบสี่ กันยายน ปี ห้าแปด ที่ผ่านมาระหว่างที่ไปทำใบอนุญาตขับขี่รถยนต์เห็นดาราหนุ่มพร้อมกับแฟนสาวซึ่งเป็นคนในวงการเช่นกันเดินทางไปทำใบอนุญาตขับขี่รถยนต์แล้วก็พบว่าดาราผู้ชายแซงคิวชายชาวต่างชาติแบบหน้าตาเฉยสร้างความสงสัยแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ต่อผู้ที่พบเห็นในขณะนั้นกระทู้นี้เจ้าของกระทู้ระบุว่าถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยแต่ว่าไม่ได้โพสต์ลงนะคะชาวเน็ตก็เลยพากันคาดเดาแล้วก็วิเคราะห์กันว่าดาราคนนี้คือใคร
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับคุณเป็กเปรมณัชใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังจากที่ตกเป็นข่าวพระเอกปอปลาแซงคิวทำใบขับขี่นะคะเมื่อวานนี้คุณเป็กก็ ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าไปต่อใบขับขี่จริงแต่ว่าวันนั้นก็ต่อคิวทำตามขั้นตอนทุกอย่างตั้งแต่ช่วงเช้าคือลืมเอาใบขับขี่เดิมมาให้เจ้าหน้าที่ก็เลยกลับไปเอาที่บ้านนะคะคือเอามาให้ตอนช่วงบ่ายค่ะพอมาถึงก็เลยมองหาเจ้าหน้าที่คนเดิมแล้วก็เลยเดินเอาเอกสารไปยื่นให้ก็เลยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนเข้าใจว่าตัวคุณเป็กนั้นแซงคิวค่ะคือคุณเป็กบอกว่ากดดันแล้วก็นอยอยู่เหมือนกันกับข่าวแล้วก็กระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะแซงคิวใครขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยถ้าทำให้ใครไม่สบายใจหรือว่าเสียความรู้สึกค่ะขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าตัวแฟนสาวก็คือคุณนิวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องคุณนิวเนี่ยแค่ไปเป็นเพื่อนคุณเป็กเท่านั้น
ผมไปแซงคิวมาเนี่ยคือตอนนี้เป็นปอเป็กแซงคิวไปแล้วอะถ้าผมทำให้เขาเข้าใจผิดว่าผมแซงคิวงั้นผมขอโทษเพราะว่าผมบอกเลยผมสาบานว่าผมทำตามลำดับขั้นตอนทุกอย่างพอเจ้าหน้าที่บอกว่าอ่ะผมลืมมาลืมเอกสารมาให้ผมทำไงคือด้วยความกรุณาของเจ้าหน้าที่ซึ่งผมก็รู้รู้มาว่าจริงๆแล้วเขาก็กรุณากับทุกคนผมก็กลับบ้านไปเอาเอกสารจากนั้นพอกลับมาเอาแล้วผมก็ต้องตามหาที่เขาก็บอกว่าถ้า จะมาทำตามขั้นตอนต่างๆก็ขอให้ กลับมาทำกับเจ้าหน้าที่คนเดิมได้ผมต้องบอกตรงนี้ว่าถ้าผมทำให้ใครไม่สบายใจหรือว่าเสียความรู้สึกตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษมาณจุดนี้และผมจะเป็นบทเรียนและผมจะไม่ทำอีกซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำไปมันทำให้ใครหลายๆคนเสียความรู้สึกซึ่งมันด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเรา บางทีเราก็แค่จะไปยื่นเอกสาร ก็เท่านั้นเองแล้วเราก็รู้สึกว่ารับภาระกับแรงกดดันที่เราเผลอแบบไปอ่านมาต่างๆนานาวอน ทุกคนด้วยเพราะว่า คือถ้านิวก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร
ตัวคุณนิวเห็นว่าก็ร้องไห้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ร้องไห้เหมือนกันค่ะ